คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตำรับแรกเรามาทำฝอยทองกัน ดูซิว่าคนสมัยใหม่ดู modern อย่างเงี้ยจะทำฝอยทองได้หรือเปล่า หาซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือ department store ที่ใหญ่โตมากๆอาจจะไม่มี อันนี้ถือเป็นมรดกอันล้ำค่า กระทะทอง ทองเหลืองไม่ใช่ทองแดง ถ้าทองแดงต้องลงไปในนรก ก็ใส่น้ำตาลทรายอย่างขาวสะอาดบริสุทธิ์ ใส่ลงไปซะก่อน จะไม่คน ให้ขอบกระทะเนี่ยเคลือบน้ำตาลแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้ เราก็จะต้องค่อยๆรินน้ำลงไป ใช้เตาแก๊ส แล้วก็ใช้ไฟวงในเล็กสุด แล้วก็หรี่ไฟลง ไม่ต้องกลัวมันจะไม่ร้อน ร้อนจะแย่อยู่ เพราะว่าทองเหลืองจะเป็นตัวนำความร้อนที่ดีมาก และเพื่อให้มีกลิ่นหอมแบบไทยดั้งเดิม ใบเตย หนึ่งปม น้ำหอมกลิ่นมะลิสักหยดสองหยด แล้วเราไม่ทำอะไรเลย ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะ ในช่วงนี้เราก็มาเตรียมไข่แดงที่จะต้องมาทำเป็นฝอยทองกันดีกว่านะครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมไข่ไก่และไข่เป็ด อันนี้สูตรดั้งเดิมนะคุณผู้ชม ใช้ทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด ที่ต่างประเทศไข่ไก่ฟองใหญ่ เรายังไม่เคยลองไปทำฝอยทอง ที่สหรัฐอเมริกาหรือที่ลอนดอน เราก็เลยไม่ทราบว่ามันจะใช้ได้ไหม นี่เราใช้เฉพาะไข่แดงนะคุณผู้ชม แล้วก็เนี่ยในเนี้ยมีน้ำเหลืออยู่เนี่ยหยดหยดออกมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยนี่นี่นี่ออกมาแล้วเป็นหยดหยดเขาเรียกว่าน้ำค้างไข่ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอามาผสม นี่เก็บน้ำค้างไข่ไว้แล้วนะ ถ้วยหนึ่งตรงนี้ เราจะต้องใช้มือค่อยๆรีดเอาเมือกที่ติดอยู่กับไข่แดงเนี่ยออกไปให้หมด แล้วก็บรรจงใส่ลงไปอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว จักกะจี้จังเลยอ่ะ ดูสิคะ ดีพอดี เนี่ยดูสิ เดี๋ยวก็ตกแตกจนได้ค่อยๆ นี่ต้องได้ไข่สดจริงนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ต่อยเสร็จอุ้ยไข่แดงแตกเหลว หรือมีลูกเจี๊ยบตัวน้อยตกลงมาด้วย แสดงว่าไข่ใกล้เน่าแล้วนะ เห็นไหมไม่มีเมือก ใส่ลงไป เสร็จแล้วผ้าขาวบาง สองชั้นนะ แล้วก็จัดการรวบ เหม็นคาวมือจะตายไปเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปล้าง แล้วก็บิด บิดไปเรื่อยๆ ถ้ามันเยอะมากบิดไม่ไหวนะคุณผู้ชมต้องเอามัดแล้วก็ยืนหมุนด้วยไม้เชียวนะ แต่นี่เราไม่ต้องขนาดนั้น นี่อยากทำกับข้าวแบบนี้ออกทีวีเลยคุณผู้ชม ดูมันหยะแหยงไงก็ไม่รู้นะ ขออนุญาตไปล้างมือนะคุณผู้ชม เอาละพอน้ำเชื่อมของเราใสเจ๋วเหวว ถ้าน้ำเชื่อมขุ่นหรือไม่เศษปฏิกูลปะปนมากับน้ำตาลคุณผู้ชมต้องเอาไปกรองนะนี่ก็ตักใบเตยออกไปซะ แล้วก็ปล่อยให้เนี่ยปุดๆอยู่กลับมาทางนี้คุณผู้ชมไข่แดงที่คุณผู้ชมเห็น กับน้ำค้างไข่ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ไปเพื่อให้ไข่แดงมันรื่น เสร็จแล้วก็คนผสมเบาๆมือ อย่าตีจนฟูนะไม่ได้ ผิดกฎมนเทียนบานมากเลย ยังไม่ได้ค่ะต้องคนอีกสักนิดหนึ่ง อ่าวิ่งเป็นเส้นแบบนี้ใช้ได้ละ ใส่ส่วนผสมของไข่ลงไป นิ้วนี่อุดรูอยู่นะคะ อย่าเร็วเกิน อย่าช้าเกิน วนไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เดี๋ยวจะได้ฝอยทองเป็นเส้นๆไว้ลืมนับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ขออนุญาตนะคะ เสร็จแล้วก็จัดการใช้ ล้างซะวิ่งซะสองที อุ๊ยตายคุณพระคุณเจ้าดิฉันทำฝอยทองสำเร็จค่ะคุณผู้ชมเส้นสวยสวย เสร็จแล้วก็ย้าย ย้ายมานี่ก็ตับแรกนะคะนี่ก็เรียงไว้ค่ะโอ้ยตายเอาเก็บหางหน่อยเดี๋ยวแต่ว่าหางยาวไม่สวย นิดนึง
อดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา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 
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม